ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เอาละสิแม่แอฟทักษอรลงภาพนี้ระวังสิ้นสุดทางเพื่อนต่างวัย ชาวเน็ตนะคะแห่เชียร์สนั่นเกาะติดความรักของนางเอกหน้าหวานนะคะแอฟทักษอรพักสุขเจริญ ช่วงนี้นะคะจะเห็นว่านางเอกคนสวยเนี่ยลงภาพสวยสดใสหน้าเด็ก บอกเลยว่าออร่าเนี่ยพุ่งกระจายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายหวาน สายแซบสุดเซ็กซี่นะคะ พร้อมกับแคปชั่นคำผวนชวนสงสัยออกมาให้เพื่อนๆคนบันเทิงหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เนี่ยแล้วก็แฟนๆนะคะ เข้ามากดหัวใจให้รัวๆ จนแอบคิดแล้วก็อดแซวไม่ได้นะคะว่า คนมีความรักเนี่ยมักจะทำให้เด็กลง เรียกว่าฮอตมากๆค่ะ และก็ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีข่าวออกมา หลังจากที่นางเอกสาวแอฟทักษอรนะคะ ก็ได้ลงรูปคู่กับทิมพิธาว่าที่นายกคนที่ 30 นะคะ แล้วก็ควงพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ไปดูคอนเสิร์ตนะคะ จนติดกระแสจิ้นหนักมามากแล้ว แม้ว่าทางด้านนางเอกหน้าหวานนะคะ จะออกมาเคลียร์เรื่องนี้เนี่ยผ่านสื่อไปแล้วนะคะ แต่ว่ากระแสความแรงความจิ้นของชาวเน็ตเนี่ยก็ยังไม่ลดน้อยลงนะคะ เมื่อล่าสุดนางเอกหน้าหวานแอฟทักษอรนะคะ ก็ได้ลงรูปคู่หมอดูคนดัง หมอช้างทศพรนะคะ งานนี้เนี่ยแฟนๆนะคะ จับโยงไปถึงคำทำนายดวงความรักของนางเอกหน้าหวานแอฟทักษอรที่หมอช้างนะคะ เคยพูดในรายการสามแซ่บในช่วงปลายปีที่แล้วนะคะว่าคนที่เกิดราศีตุลซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ ก็เป็นคุณแอฟดวงความรักพุ่งแรงมีเกณฑ์จะได้พบรักกับเพศตรงข้ามต่างวัย ระวังจะสิ้นสุดทางเพื่อน ยิ่งเปิดตัวในปี 2566 จะดี งานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยเฮลั่น โดยทางด้านนางเอกสาวแอฟทักษอรนะคะ ก็ได้โพสต์รูปคู่ระหว่างที่ไปทานข้าวเอาไว้ใน IG นะคะ พร้อมกับระบุข้อความว่า ขอบคุณอาจารย์ช้างที่สละคิวทองมาพบกันนะคะ อิ่มอร่อยคุยสนุกเช่นเคย นี่ถ้าร้านไม่ปิดก็ไม่อยากกลับยังคุยกันไม่จบเลยค่ะ แท็กหมอช้าง แล้วก็แท็กออนนี่ช้างนะคะ แฮชแท็กพี่ป๊อปผู้ไม่มี IG หลังจากโพสต์นี้นะคะ ได้เผยแพร่ออกไป ก็เกิดเป็นประเด็นทันทีนะคะ เมื่อเพื่อนๆในวงการบันเทิงแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ย เข้ามากดถูกใจมากกว่า 70,000 คนนะคะ พร้อมต่างแซวกันอย่างมากมายนะคะ อาทิหมอช้างเคยทำนายว่าจะสิ้นสุดทางเพื่อน อีและคุณแม่แอฟก็เข้ามาตอบกลับนะคะว่านี่แฟนคลับอาจารย์นี่คะ แล้วก็มีชาวเน็ตนะคะ ต่างเข้ามากดถูกใจแล้วก็รีพายตอบกลับมากมายนะคะ เช่น ขอให้คำทำนายหมอช้างเป็นจริงค่ะ แล้วก็มีคนนะคะเข้ามาพูดเสริมต่อว่า ใช่ค่ะหมอช้างบอกว่าดวงดาวแห่งแสงสว่างเข้ามาต้อง grand opening ปี 66 นะแม่ และบางคนนะคะก็เม้นว่าหมอช้างบอกว่าเป็นต่างเพศต่างวัยด้วยค่ะ แล้วก็มีชาวเน็ตนะคะมาแซวต่อว่าลุ้นให้เป็นเด็กๆให้หัวใจกระชุ่มกระชวยนะแม่ และบางคนนะคะก็เข้ามาแซวว่าหนูปีใหม่บอกว่าอายุเท่ากัน เอ๊ะอะไรยังไงคะแม่ แล้วก็มีชาวเน็ตนะคะ เข้ามาตอบกลับว่า น้อนปีก็กุมความลับเก่งค่ะ บอกมีนัยยะหลุดปากคำแรกบอกว่าเด็กก่อนจะอึกอักบอกว่าอายุเท่ากัน แบบนี้เชียร์ใครดีคะแม่แต่ใดๆแม่แอฟรักใครแล้วก็รักด้วยค่ะ และก็ยังมีบางคนนะคะ เข้ามาแซวว่าหมอช้างบอกให้เปิดหรือปิดคะแม่ และแม่แอฟนะคะ ก็เข้ามาตอบแบบติดตลกว่า ลืมถามเลยค่ะ และงานนี้นะคะ เรียกว่าแฟนๆเนี่ยต่างเข้ามาส่งเสียงเชียร์อยากให้แม่แอฟเนี่ยมีรักครั้งใหม่ค่ะและเรานะคะลองย้อนกลับไปฟังคำทำนายของหมอช้างกันชัดๆนะคะ ว่าปีนี้เนี่ยแม่แอฟนะคะจะมีเกณฑ์ได้ลุ้นเปิด grand opening หรือเปล่า
นัดกันที่ไหน นะครับ ยัง
ถ้าไม่รู้แล้วอาจารย์แซวอะไรอะคะ
<laughs> แล้วเนี่ยต่างอายุต่างวัยต่างชาติต่างศาสนาอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ในปี 2516 เนี่ย
อะไร
ดวงดาวแห่งแสงสว่างเนี่ยเข้ามา
แล้วถ้าเป็นแบบต่างวัยด้วยแล้วหลบหลบซ่อนๆด้วยอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหม
โอ้โหเป็นไปได้มากโปรดระวังสิ้นสุดทางเพื่อนโปรดระวังสิ้นสุดทางเพื่อน
อ้าวแปลว่านั่นน่ะสิ อ้าวแปลว่านั่นน่ะสิ
อ้าว
อ๋อ
เตรียมให้พร้อมนะครับ
คิดว่าสว่างแล้วต้องแยกย้าย อะไรคะ
แล้วเนี่ยใครราศีตุลนะครับเรื่องคู่เด่นที่สุดนะครับคนมีแล้วก็ไปเป็นเรื่องงานไปหุ้นส่วน partner คู่สัญญาไป คนยังไม่มีนี่คือจังหวะแห่งการเริ่มต้นที่ดี
อาจารย์ถามเผื่อได้ปะ
ฮะ
ไม่ได้ถามลอยๆถามลอยๆอยากรู้ราศีตุลเนี่ยถ้าสมมติว่าเขามีเนี่ยเขาเปิดได้ไหม
เขาเปิดได้
เขาเปิดได้เหรอ
ปีหน้านี่ grand opening เลย
เขาเปิดได้ใช่ไหม
เปิดได้ต้องปีหน้านะ
อ่า
ต้องปี66นะ
หมายถึงว่าต้องหาใหม่ปีหน้าหรือว่าเอาของเดิมเปิด
ไม่ใช
อ้าวแสดงว่าของเดิมเห็นไหมอ้าวหลุด
่
ไม่ใช่ ถามเผื่อชาวราศีตุล
อุ้ยอุ้ยผมอุ้ยบ้างนะ
แต่งานนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าจะเชียร์ใครดีนะคะ เพราะว่าหมอช้างเนี่ยบอกว่าไม่รู้ใครไม่รู้ไปนัดเจอกันยังไง แต่จะเป็นต่างอายุต่างวัย และทางด้านแม่ชมนะคะ ก็มีแซวต่อว่า แล้วถ้าเป็นต่างวัยและหลบๆซ่อนๆล่ะคะเป็นไปได้ไหม ทางหมอช้างนะคะก็ confirm ต่อว่าเป็นไปได้โปรดระวังสิ้นสุดทางเพื่อนค่ะท่านผู้ชม งานนี้นะคะก็ไม่รู้ว่า FC เนี่ยจะเชียร์ใครดีค่ะ เด็กก็น่ารักผู้ใหญ่ก็ดีเลือกไม่ถูกเลยค่ะ แต่เพื่อเป็นการเชียร์จิ้นให้ถึงฝั่งฝันนะคะ เราเนี่ยไปฟังจากปากของน้องปีใหม่ชัดๆนะคะว่า คนที่เข้ามาจีบแม่แอฟเนี่ยเป็นรุ่นเด็กหรือว่ารุ่นใหญ่หรือว่าเป็นรุ่นเท่าๆกันค่ะ
เป็นคนใหม่หรือคนเก่า
มีแน่นอนปีหน้าใช่ไหม
คนใหม่
ใช่ไหม
คนใหม่
อ๋อเหรอ
อายุน้อยหรืออายุเยอะ คน น้อยกว่าแม่เหรอ คน น้อยกว่าแม่เหรอ คน น้อยกว่าแม่เหรอ คนนี้
เท่ากัน
ก็เรียกว่าเป็นขวัญใจหนุ่มๆนะคะ ทั้งหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่กันก็ว่าได้นะคะสำหรับคุณแม่ยังสาวแอฟทักษอร งานนี้นะคะ FC เนี่ยก็เลยเชียร์ไม่ถูกเลยค่ะ เด็กก็น่ารักหยอดเก่งทำให้หัวใจเนี่ยกระชุ่มกระชวยเหลือเกิน ส่วนผู้ใหญ่ก็ดีแต่ใดๆนะคะท่านผู้ชม เราเนี่ยก็คงต้องรอให้คุณแม่คนสวยนะคะ มาเปิด grand opening แล้วล่ะค่ะ จะหนุ่มเล็กหรือว่าหนุ่มใหญ่ก็ไม่สำคัญค่ะ ขอเพียงจันตรงใจใจตรงกันก็พอ #myfan
ที่เธอ รู้สึกเหมือนกับฉัน No เก็บคำหนึ่งคำนั้น ที่ตัวฉันให้ไปหมดแล้วทั้งหัว
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ